เราก็มาเข้าเวรแล้ว
<laughs> ตกใจป่าตกใจยังไม่ถึง8 โมงเลย
8 โมงแล้วผม
ยังไม่ถึง8 โมงเลย
เข้าเวรก่อนเดี๋ยวช็อก
รายงานข่าวยามเช้านะครับ เมื่อคืนได้เกิดอุบัติเหตุนะครับ รถไฟชนคนที่สถานีรถไฟพัทยานะครับ โดยเป็นขบวนรถสินค้านะครับ ของวันที่ 54 บัวใหญ่นะครับปลายทางมาบตาพุธ ก็ใช้หัวรถจักร CSR 5110 นะครับทำขบวน เข้าประสบเหตุ อุบัติเหตุชนนะครับ คนที่สถานีรถไฟพัทยาเป็นผู้หญิง โดยตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ ได้กินสุราคาคุ้งเลย ก็คาดว่า ผู้หญิงท่านนี้นะครับจะมีอาการเมาสุรานะครับ แล้วก็มานอนพาดบนทางรถไฟ จนทำให้ถูกรถไฟเหยียบเข้านะครับ ก็เลือดออกจำนวนมากเลยจน ไม่ถึงแก่ชีวิตนะครับ แต่ก็เสียเลือดมากแล้วก็ขาขาด ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ ก็หวังว่าจะยังไม่ถึงแก่ชีวิตนะครับ ลองมาดูภาพข่าวกันสักนิดนะครับ นี่ครับ ที่เป็นเฟซบุ๊กของ ท่านที่เป็นกู้ภัยนะครับ นี่ก็สภาพของรถจักรนะฮะ นี่ครับ ขอให้ดูผ่านๆแล้วกันนะครับ เป็นภาพที่ค่อนข้าง สยดสยองทีเดียวครับ นี่ก็เป็นของส่วนของสยามชนนิวนะครับ ภาพจากสยามชนนิว เก็บเป็นภาพจากพัทยาบิ๊กนิวนะครับ จะเห็นรอยเลือดเต็มเลยครับ อันนี้นะครับก็เป็นหนึ่งได้มีการเตือนนะครับว่าเขตทางรถไฟนี่เราไม่ควร เข้าไปในเขตการเดินรถนะครับว่าจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ได้ ยังไงก็ขอให้รักษาตัวหายไวๆครับ